ไปฟังอีกท่านหนึ่งนะครับที่ เป็นเจ้าพ่อเรื่องข้าว นั่นคือคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมจากเวทีคปทครับท่านพูดถึงเรื่องของข้าวเน่าสิบปีข้าวเฉาข้ามภพข้ามชาติเพียงเพื่อฟอกขาวยิ่งลักษณ์กลับบ้านสวยๆครับ
ถ้าพี่น้องจำได้นายภูมิธรรมชอบพูดอยู่เรื่อยๆว่าข้าวสิบปียังกินได้ใช่ไหม มันยังบอกว่ายังหอมด้วยใช่ไหม ข้าวยังมีจมูกข้าวใช่ไหม และมันเชื่อว่าจะขายได้ราคาดีใช่ไหม สำคัญที่สุดคือมันก็จะบอกว่าดีกว่าไปขายราคาห้าบาทเหมือนรัฐบาลในอดีตใช่ไหม หัวใจของเขาคือเขาต้องการให้ข้าวสิบปีขายได้ราคาดี และสำคัญที่สุดก็คือโจมตีว่าอดีตขายข้าวเพียงแค่กิโลละห้าบาท ดังนั้นพี่น้องครับอันนี้คือประเด็นสำคัญที่เขาจะมาสร้างกระแส ถ้าพวกเรานิ่งเงียบไปหมด ปล่อยให้เขาดำเนินการตามเป้าหมายนี้เขาก็จะปั่นกระแสแล้วว่าข้าวสิบปีเห็นไหมเป็นข้าวหอมมะลิยังดีอยู่เลยกินได้ด้วยเพราะเขาต้องลงทุนกินโชว์และไปประมูลในราคาที่สูงและโจมตีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ว่าเอาข้าวโครงการจำนำข้าวของยิ่งลักษณ์ไปขายแค่ห้าบาท ถ้าเราไม่รู้เรื่องประชาชนก็จะมองว่าโอ้ยิ่งลักษณ์น่าสงสารจังเลย ยิ่งลักษณ์น่าสงสารจังเลย ขนาดข้าวเก็บมาสิบปียังกินได้หอมกินได้อร่อยเลยแล้วเขาขายได้ราคาดี ทำไมพลเอกประยุทธ์ไปขายได้แค่ห้าบาทพลเอกประยุทธ์รังแกยิ่งลักษณ์ยิ่งลักษณ์น่าสงสารกลับมาบ้านเถอะยิ่งลักษณ์เอ๋ย นี่คือพล็อตที่เขาพล็อตไว้แต่พวกเรารู้ทันพวกมันครับพี่น้องเอ๋ย
นี่แหละฮะผมบอกเลยนะคนที่ดูเวทีกปทเนี่ยว่าจะดูสดหน้าเวทีดูไลฟ์ดูตัดดูต่อบุญนิยมทีวีประชาชนคนไทยหมอเขียวเนี่ยผมบอกเลยนะผมยืนยันผมไปยืนหน้าเวทีนะเอาหินขว้างไปนะไปโดนหัวใครเนี่ยดึงขึ้นมาขึ้นเวทีพูดได้เลยเขารู้เรื่องหมดแล้ว เขารู้เรื่องหมดแล้วว่าตั้งแต่ไอ้โกงคุก โกงเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยนะ โกงเรื่องข้าวมาจะมาฟอกขาวจนลาสีจับคุกเต็มไปหมดแล้วเนี่ยแถลงข่าวกัน สามสี่ คนเนี่ยนะหัดนอนตะแคงงอเข่างอคอไว้เลยนะนะเดี๋ยวได้ไปแน่ไม่งั้นก็ออกช่องธรรมชาติแล้วไปไม่ได้หรอกไม่มีเงินไปอยู่ข้างนอกต่างบากต้องติดคุกเออเดี๋ยวแล้วมันตีมะละกอมันทำโปรลดราคาให้เออไอ้พวกเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันเพื่อฟอกขาวเขารู้เรื่องหมดแล้วนี่ยังไม่รวมที่ไม่พูดถึงนะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่เอ่อไป ตอหลดตอแหลกระชาติพันธุ์พม่ากะเหลี่ยงอะไรเนี่ยเดี๋ยวพูดไม่ทันนะฮะบางคนบอกให้พูดเรื่องสวหน่อยเดี๋ยวไม่ก่อนไม่ทันทีละเรื่องทีละวันเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดไว้ให้เรื่องชัชชาติด่าพรุ่งนี้เดี๋ยวก่อนนะเอาเรื่องสดก่อนนั้นวันนี้คุณหมอวรงค์ก็พูดบอกว่าเนี่ยเขารู้เรื่องหมดแล้วโอ้ยิ่งลักษณ์น่ารักยิ่งลักษณ์ถูกใส่ร้ายเนี่ยก็ตรงกับที่ไอ้อ้วนระยองมันบอกไงไอ้อ้วนระยำอ่ะไอ้อ้วนระยางอ่ะมันบอกเนี่ยหนึ่งห้าเจ็ดก็ไม่ใช่คดีทุจริตมึงแก้ละเลยไม่ได้อ้างไม่ได้ปามันก็กลับมาเถียงในศาลสิวะนะไอ้อ้วนมึงลองทำผิดหนึ่งห้าเจ็ดมึงสิจะได้รู้ว่ามึงไม่ผิดอ่ะเถียงมึงไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดนะอ่านี่มันฟอกขาวเลียงเลียขนหน้าแข้งไปเรื่อยๆนะคุณหมอวรงค์เลยพูดบอกว่าเนี่ยประชาชนก็รู้หมดแล้วเพราะประชาชนไม่ได้กินข้าวเน่าไม่ได้กินอาหารเม็ดจรันจันไรอ่ะ